ห้าสองสี่ หมุนเอา ทุกอย่างเป็นแนวทางห้าสองสี่ ไปขอพญาแถนได้หาสองสี่พี่น้องเพิ่นไปจุดขอโชค พุ่นพี่น้องเห็นบ่นี่ พุ่น พุ่น คุณโกศินทร์ ภูศรีอยู่บ้านใดครับอยู่ยโสจ้า ตอนนี้ตัวตัวคนถ่ายอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่ามาเที่ยวยโสธร คนถ่ายอยู่ที่เสลภูมิ ก็มาเที่ยวที่ยโสธร ประมาณสามสิบเจ็ดโลระยะทางเนาะสามสิบหก สามสิบเจ็ดโลนะคะ ห่างกันเกือบสี่สิบโลนะ เดี๋ยวจะพาไปพระธาตุกล่องขน้อยด้วย มาด้วยกัน
รองเท้าก่อนได้ไหม
ยื่นบัตร ที่ได้บัตรเฮา
ก็ได้ผู้เดียวหมอนก็ถือผู้เดียว
อัน
ข่อยบ่ได้มุตุข่อยบ่ได้แอดเอาค่า
ค่าหยัก
ไม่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 ได้เอาโทรศัพท์สแกน จ้ะถ้าถ้าไม่สแกนก็ไม่ถ้าถ้าสแกนก็จะได้เพราะว่า เขาจะลงข้อมูลใน
จ้าคนนี้แหละสแกน
ว่า
พี่น้องมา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 ชมไต่ทองพญานาคเขาไต่ทองพญาแถนเขา โอ้ขอพัดลมหน่อยเด้อจักหนึ่งนาทีเด้อ ขอพัดลมจักหนึ่งนาทีเก่าดอกพอมีแห้ง ไปเขามาไต่ไต่ไต่อุโมงค์กันเด้อพี่น้องนี่ ลุงป้าสวัสดีค่ะโกศินทร์ บังไฟจุดแล้วล่ะว่าสั่น เมื่อวานนี่บ่ได้มาไอ้หนึ่งมื้อนี้พาหลานมาธุระ ไอ้หนึ่งว่าคือบ่มามือบังไฟจุด บังไฟจุดแล้วแล้วจังมาว่าสั่น ข่อยยากไหมไอ้หนึ่ง หลานเขาเจ้ามาเรียนหนังสือที่
นะพี่น้อง
ยโสธรก็เลยได้แวะมา
ดูดิด้านบนจะเป็นอะไรหนึ่งด้านบนด้านบน
ภาพสะท้อนเลย นี่ดิ คืองานเสร็จแล้วพี่น้องเบิ่ง พุ่นเพิ่นกำลังเขาเบิ่งน้ำเฮาหยาบๆอยู่พุ่น พุ่นสายตาพลังหยาบเพิ่นมาซอยเบิ่งห้ำเฮาแล้วพุ่น นี่พี่น้องเมืองพญาแถน พาด สวยงามอลังการบ่พุ่น โอ้ นี่เบิ่งเบิ่งเพิ่นหามพญานาคเพิ่นหามอัน ไอ้ นะพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งสวยไหมคะสวยไหม สวยไหมคะ ดูความสวยงามเนาะ ซิมอีสาน กรุณาสัมผัสเบาๆ เตยสัมผัสเพื่อยังนี่ สัมผัสอะไรเนี่ย
เห็นไงเข้าเฟซก็อยากเบิ่งหยัง
อ๋อ ดูภาพ ดูภาพจากนิทรรศการที่เรามาเที่ยว โอ้ นี่ไงพี่น้องดู โอ้ นี่เข้ามาแตะ
หนูใส่หนังให้แล้วหนูใส่หนังให้แล้วมาเบิ่ง
อืมฉายหนัง
เจ๊ตัว
นี่ไงฉายหนังแล้วนี่ไง
ใส่หนังให้แล้ว
นี่ไงตัวเพราะว่าที่เขาเขาแตะแล้วเขาก็ได้เบิ่งการฉายหนังนี่เห็นบ่นี่
และอารมณ์
พี่น้องเบิ่งเขาบ่ฮู้จักว่าแตะแล้วเขาได้เบิ่งหนังพี่น้องเบิ่ง คันเขาแตะแล้วเขาได้เบิ่งหนังเลย
เกิดมีเรื่องผิดใจขึ้นกับพระอินทร์
อืม
จึงพรุสวาทสาปแช่งให้แพ้ศึกทุกครั้งไป หลังจากนั้นกองทัพ
เนี่ยว่าแล้ว
ก็พ่ายแพ้ให้แก่ศัตรูทั้งสิ้น
หนังได้นั่นฉายหนังให้เบิ่งนั่น
ชอบถามประโยค
ภาพยนตร์ ภาพยนตร์ประจำจังหวัดยโสธรเมืองพญาแถนเด้อพี่น้องเด้อ
ความเสด็จมาจากพระนารายณ์ที่ทะเลสาบน้ำ
นี่พระปรางร้อยถาด
นี่ปางหน้าปกนี่วันเกิดหนู
ให้พระอินทร์
ภูริชัดชาดก
เพื่อบันดาลน้ำ
พี่น้องต้องการเบิ่งหยัง พิมพ์มาได้เด้อว่าอยากเบิ่งพญาแถนอยากเบิ่งอ่าหนัง หรืออยากเบิ่งหยังพิมพ์มาอยากหอมสิแพนกล้องให้เบิ่ง
กราบทูลเกษียณ
ข้างในมีหยัง
ทะเลน้ำนม
เอาไปไปเลาะเบิ่งไป
เป็น
ไปเลาะเข้าไปดูอันนี้แตะปุ๊บเขาเดี๋ยวจะถามว่าภาพยังเขาแตะแล้วหนังมันฉายขึ้นเลย นี่ไง เขาแตะแล้วหนังก็ฉายเลย
เอาแบบนั้นนอกจากแบบว่าให้มัน
โอ้โห สวยงามสวยงามอลังการเลยเอาแตะแล้วแตะแล้วน้องเตยแตะแล้ว
ไป
นั่นก็มีหนังฉายอีก นี่ไงมีหนังฉายที่ข้างกำแพงอีกด้วยนี่ โอ้โห อลังการเลยพอเราแตะ